สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาร้อยสร้อยคอกันค่ะ ก็จะมีลูกปัดนะคะ หลากสีนะคะ แล้วก็ Elastic นะคะ อันนี้ก็ความยาวประมาณ 65 นะคะ 65 เซนติเมตร เพื่อนๆก็ลองวัดกับคอของเพื่อนๆดูนะคะ ความยาวตามชอบค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้จะเป็นแบบจะเป็นสีสันสดใสนะคะ เหมาะกับสาวๆนะคะ ใส่แล้วจะทำให้คุณดูเปรี้ยวสดใส มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ จะเป็นสีฟ้าก่อนนะคะ ใส่สีฟ้าเข้าไปก่อนค่ะ สามารถใส่กับชุด เป็นลายดอกนิดหน่อยหรือว่าจะเป็นเดรส นี่ค่ะร้อยสีฟ้าไปก่อนนะคะ สีฟ้าสวยสดใสนะคะ ร้อยไปก่อน ร้อยสีฟ้าไปประมาณ 13 เม็ดนะคะ แล้วก็จะเป็นลายดอกสีเหลืองๆนี้นะคะ ประมาณ 5 อันค่ะ 5 ดอก นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยลูกกลมๆสีส้มนี้นะคะ 3 อันค่ะ แล้วก็คละลายลูกปัดสีสันสดใสนี่นะคะ สีฟ้าก่อนเลยค่ะ แล้วก็สีชมพูนะคะ ตามด้วยสีขาวค่ะ คละลายต่อนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีชมพูใหญ่นี้นะคะ ก็จะได้ลายออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ร้อยย้อนนะคะ กลับลาย นี่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทำ ฝั่งนี้เหมือนฝั่งนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็มามัดนะคะ มัดง่ายๆนี่เลยค่ะ ไม่มีเทคนิคอะไรนะคะ มัดแน่นๆสักดึงแน่นๆนะคะ สัก 2-3 รอบ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าจะหลุดนะคะ เนี่ยค่ะ แน่นๆเลยนะคะ ดึงแน่นๆเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะสอดเข้าไปใน นี้ก็ได้นะคะ ในลูกปัด เอาตัวนี้นะคะเป็น ลวด ก็สอดเข้าไปในรูลูกปัดนี้นะคะ เพื่อกันหลุด แล้วก็ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัด เส้นเอ็นยืดหรือว่าด้ายยืดนี้นะคะออก ค่ะ สอดอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตัดด้ายหรือว่าเส้นเอ็นยืดนี้ออกนะคะ แล้วก็ตัวปมนี้ก็ดึงให้อยู่ในลูกปัดนะคะ ก็จะดูมองไม่เห็นเนาะ จะสวยงาม